มาครับผมก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของจอมพลเซ็นโกคุนะครับผมนี่เลย เป็นตัวนี้นะครับผม นี่ร่าง ultimate นะครับผมแล้วก็จะเป็น ร่าง EVO นะครับผมเซ็นโกคุร่าง EVO นะครับวิธีในการหาเซ็นโกคุนะครับผมก็คือเราจะไปที่ raid กันครับ นี่เลยครับผม raid นะครับ ตัวละครนะครับตัวนี้นะครับสามารถหาได้ทั้ง stage 5แล้วก็ stage 6นะครับผมของ raid เนาะ ของผมเนี่ยผมจะหาแค่ stage 5นะครับเพราะผมโซโล่ไหวแค่ stage 5เนาะส่วน6เนี่ยผมต้องหาเพื่อนช่วยนะครับผม เนาะส่วนใครเนี่ยที่อยากจะ solo stage 5ได้เนี่ยก็สามารถที่จะดูคลิปขวามือบนตรงนี้ได้เลยนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมสามารถไปดูกันได้นะครับ เนาะประมาณนี้ครับผมในการ solo raid 5นะครับผมวิธีการ EVO ในส่วนของเซนโกคุนะครับผม นี่ครับผม เราจะใช้ในส่วนของเซนโกคุนะครับ1ตัวเนาะแล้วก็นกเนี่ย1ตัวนะครับผม spirit shard อีก40ชิ้นนะครับผม นกเนี่ยของ EVO นกนะครับสามารถหาได้ในด่านนี้ครับผมก็คือด่าน5นะครับ สามารถหาได้ทั้งด่าน4และด่าน5นะครับผมแนะนำให้ลงด่าน5นะครับลงไปเรื่อยๆเนาะ สามารถหาได้ทั้งเซนโกคุแล้วก็ของ EVO เซนโกคุไปในตัวเลยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับในส่วนของ skill tree นะครับผมยังไม่ได้ไปฟาร์มคิวมาเนาะแต่ว่าแนวทางการอัพนะครับผมจะอัพคล้ายๆกับกราฟนะครับผมเนาะก็คือจะไปเน้นทาง cooldown แล้วก็เน้น cooldown แล้วก็เน้นระยะนะครับผมประมาณนี้เลยก็คืออันแรกจะเป็นอันนี้ครับอัน2ก็จะเป็นอันนี้เนาะ3ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ4นะครับผม4เนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่า2อันนี้เพื่อนๆจะเอาอันไหนเนาะแต่ผมจะเน้นไปที่ cooldown เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็5จะเป็นอันนี้ครับ6เนี่ยผมก็จะเป็นระยะนะครับผมเนาะ7ก็จะเป็น cooldown ครับแล้วก็8ขั้นสุดท้ายครับก็จะเป็น damage เนาะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับผมว่าในส่วนของเซนโกคุเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผมมาครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ค่าวางของตัวเซนโกคุนะครับผมก็จะอยู่ที่ 5,500 นะครับเดี๋ยวเราลองวางกันเลยเนาะ เริ่มต้นมาครับจะตีเป็นลายนะครับผมเนาะ ตีเป็นแถวตรงนะครับแล้วก็จะตีเป็นไฮบริดนะครับผม damage เริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 59,000 นะครับผม วงการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 18.7 นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 7.5 วิเนาะ โอเคขั้นต่อไปครับผมจะใช้ค่าอัพอยู่ที่ 3,000 นะครับ 69,000 นะครับผมวงการโจมตีก็จะเพิ่มมาเป็น 25 เนาะ cooldown เนี่ยก็จะเท่าเดิมนะครับผม อันนี้เหมือนจะ bug นะครับ ตอนนี้ยัง bug อยู่เนาะจะเหมือนจะไม่ตีแอร์นะครับ แต่ไปตีนอกวง โอเคไม่เป็นไรครับผม อัพขั้นต่อไปครับผมจะอยู่ที่ 4,200 นะครับ นี่เลย damage ก็จะเป็น 83,400 ครับผมวงการโจมตีเท่าเดิมนะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับผม ท่าใหม่ครับผมขั้น3เนาะจะเป็นท่า Holy Beam นะครับจะเปลี่ยน skill ใหม่นะครับผมใช้ค่าอัพอยู่ที่ 6,000 นะครับ นี่เลย เมื่อกี้โจมตีเป็นลายนะครับผมตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นทรงกรวยนะครับผมที่ค่อนข้างเล็กเนาะ นี่เลยจะ skill นี้จะเป็นการยิง beam ออกไปนะครับ ตีค่อนข้างหลายฮิตนะครับผม ต่อไปครับผมขั้นที่4นะครับผมจะใช้ค่าอัพ 8,000 นะครับ นี่ครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ 137,000 นะครับวงก็จะเพิ่มมานะครับเป็น 31.2 นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 8.5 เนาะ นี่เลย แล้วก็อัพขั้นต่อไปครับจะใช้ ค่าอัพเนี่ยอยู่ที่ 10,000 นะครับผม damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ 150,000 นะครับผมแล้วก็วงเนี่ยจะลดมานะครับเป็น 28.7 นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยก็จะลดลงมานะครับเหลือ 8 วิเนาะ อัพขั้นต่อไปครับผมก็จะใช้ค่าอัพ 12,500 นะครับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 193,000 นะครับผมวงการโจมตีเท่าเดิมนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยจะลดมาเป็น 7.5 วิเนาะโอเคครับผม ขั้นต่อไปครับ ใช้ค่าอัพ 11,500 นะครับผม นี่เลยก็จะเปลี่ยนจากเมื่อกี้ครับเป็นกรวยนะครับผมทรงกรวยเนาะก็จะเปลี่ยนมาเป็น Circle AOE นะครับนี่เลยโจมตีเป็นวงกลมนะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ 237,000 นะครับวงการโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 33.7 นะครับผมแล้วก็ cooldown เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 8.5 นะครับ นี่เลย เหมือนจะเป็นการ ต่อยลงพื้นนะครับผม ถ้าใครเคยดูวันพีซเนาะมันจะเหมือนท่าตอนที่ ใช้ฝ่ามือใส่พวกหนวดดำเนาะประมาณนั้น แต่อันนี้คือเป็นกำหมัดนะ คือในอนิเมะมันเป็นแบบ แบมือเนาะ โอเคมาครับผมก็พอเราอัพเป็นขั้นนี้ใช่ไหมครับก็จะตีเป็น กระดูกหักนะครับผมเนาะค่าอัพขั้นต่อไปครับผมจะใช้อยู่ที่ 13,000 นะครับ อัพไปเลย damage เนี่ยก็จะเป็น 296,000 ครับผมวงการโจมตีเนี่ยก็ 33.7 เนาะแล้วก็ cooldown 8.5 นะครับค่าอัพขั้นสุดท้ายครับผมใช้ค่าอัพเนี่ยอยู่ที่ 15,000 นะครับผม โอเค damage เนี่ยจะอยู่ที่ 354,000 นะครับผมส่วนวงการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 37.5 นะครับผม cooldown จะอยู่ที่ 8.5 นะครับ ประมาณนี้เลย คือ damage เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็ ค่าวางเนี่ยก็แพงเหมือนกัน 5,500 เนาะ แต่ค่าอัพเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 88,000 เนาะ จะไม่ได้ค่าอัพแรงขนาดนั้นนะครับ วางได้ทั้งหมด 1 2 3 วางได้ 3 ตัวนะครับผมในส่วนของเซ็นโกคุนะครับ ก็ buff ที่เหมาะกับเซ็นโกคุนะครับก็จะคือ Overlord นะครับผมแล้วก็กิจเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มได้อวตารเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม คือ3 buff นี้มันเก่งอยู่แล้วเนาะสุ่มได้อันไหนก็คือเก่งเหมือนกัน เนาะโอเคครับผม นี่เลย ในส่วนของเซ็นโกคุนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย